สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร ที่สำคัญลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตเงินหลายล้านครับ วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน ยืนอยู่ที่นี่ครับ บ้านเนินมหาด ตำบลชากไทยอำเภอเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี จะมาดูกันครับว่าสวนทุเรียน หมอนทองที่มีอายุ 8 ปี 15 ปี 25 ปี เขาใช้วิธีอย่างไร ในการใช้คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนไคโตซานมีส่วนช่วยในการเปิดตาดอกนั่นคือประการแรก ประการต่อมาครับ เขาใช้คู่หูมหัศจรรย์ในการที่จะบำรุงต้นป่วย วันนี้มาดูวิธีการที่เรียกเป็นเทคนิค ไม่ลับอีกต่อไปครับ เพราะวันนี้เราเจอทั้งผู้เชี่ยวชาญ ผู้แนะนำผลิตภัณฑ์ และเจ้าของสวนอยู่ที่นี่แล้วครับ สวัสดีทั้งสามท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นขอทราบนามของเจ้าของสวนก่อนครับ
ชื่ออัญชลีศรีพยาค่ะ
อัญชลีศรีพยา
ค่ะ
ท่านต่อไปครับผม
ค่ะนุชนาถนวลฝ้ายค่ะ เป็นผู้ที่ แนะนำคู่หูค่ะ
ครับผมอีกท่านหนึ่งครับผม
ครับ ผมลุงแว่นครับ
ครับ
ศักดิ์ณรงค์หัสกุลนะครับ
นี่คงได้รู้จักทั้งสามท่านเป็นอย่างดีนะครับว่าเรานั้นแนะนำผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์ให้กับพี่น้องเกษตรกร พร้อมทั้งหญิงเกษตรรวมกันไปพร้อมเดียวกันเลยนะครับ วันนี้ผมขอถามพี่อัญชลีมีชื่อเล่นว่า
เอค่ะ
นะผมขออนุญาตเรียกว่าซ้อเอ ไม่น่ารังเกียจนะครับซ้อเอครับที่ที่เรายืนอยู่นี่ที่เนินมหาดนี่นะครับ นี่ปลูกทุเรียน สายพันธุ์
หมอนทองค่ะ
ที่เรายืนอยู่นี่จำนวนกี่ต้นกี่ไร่นะครับ
22 ไร่ค่ะ
ครับผม เป็นทุเรียนอายุกี่ปีบ้างนะครับ
มีตรงนี้8 ปี แล้วก็มี15 ปี แล้วก็ท่อนท้ายนู่น20 กว่าปีค่ะ
โอ้ทำไมมันแตกต่างห่างกันอย่างนั้นครับ
ก็เริ่มแรกตรงนี้ตรงนู้นที่ว่า15 ปีอ่ะปลูกเริ่มปลูกทีเดียวอ่ะปลูกกระดุมมาก่อน
ครับ
แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงเป็นหมอน แต่ท่อนล่างที่ว่า20 กว่าปีเขาใส่หมอนมาก่อน หมอนแต่ดั้งแต่เดิมเลย
แล้วมันเกิดปัญหาอะไรครับ ถึงต้องมี
อ๋อ
ผู้แนะนำผู้มาบอกกล่าวมันเกิดปัญหาอะไรกับสวนของเราครับ
อ๋อ ปัญหาต้นเป็น โรคค่ะ โรคโคนเน่า โรคมอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และด้วยอายุของปีทุเรียน มันทำให้ ทรุดโทรมลงค่ะ แล้วก็เผอิญว่าแฟนตัดทุเรียนเขาไปตัดสวน อาจารย์
ศักดิ์ณรงค์
ใช่ค่ะ แล้วก็เลยไปถามเขาว่าเขาใช้อะไรจากปีก่อน ทุเรียนเขาก็ไปตัดเขาก็แบบไม่สวยไง แล้วพออีกปีไปตัดโอ้โหทุเรียนเขาสวยขึ้นก็เลยถามเขาว่ามีเคล็ดลับอะไร
พี่เอ๋รู้จักคู่หูมหัศจรรย์เมื่อกี่ปีมาแล้วครับ
2 ปี2 ปีค่ะ
2 ปี
ใช่ปีนี้ครบปี2พอดี
ปีนี้ครบปีที่ 2ตอนที่มาใช้ครั้งแรกนั้นใช้กับทุเรียนอายุกี่ปีครับ
ค่ะ ก็เนี่ยค่ะใช้แปลงเนี้ยค่ะ
แปลงเนี้ย
ใช่
อายุ8 ปีนี่นะ
ใช่ค่ะ8 ปีแล้วก็15 ปีใช่
15 ปี ใช้8 ปีกับ15 ปี
จ้ะ
นะครับจำนวนกี่ต้นครับเนี่ยที่8 ปีเนี่ย
โอ้8 ปีมีอยู่ <laughs> ประมาณ20 กว่าต้นเองค่ะ
20 กว่าต้นส่วน 15 ปีแล้วครับ
ค่ะ 15 ปีนี่น่าจะเป็น200ได้ไหม
200 ต้น
ค่ะ
อาจารย์สรงเข้ามาดูไหมครับ
ดูครับ
มาดูตอนนั้นเป็นยังไงครับไอ้ต้น8 ปีเนี่ย
โทรม มันโทรมครับ
คำว่าโทรมของอาจารย์
คือต้นอ่ะมันต้นมันใบมันเหลืองต้นจะเป็นแผลฮะดูต้นฮะ
เป็นแผลใช่ใช่จะเป็นแผลลักษณะนี้
ต้นจะเป็นแผล จะเน่าคอดินภาษาต้นทุเรียนเรียกเน่าคอดิน
ใช่ ใช่
ทีนี้ด้วยความที่ว่าพอพ่นตัวเนี้ยมันเหมือนไปปรับอุณหภูมิของต้นไม้ ปรับความสมดุลของธรรมชาติแค่ปีหรือปีกว่าๆเองเขาฟื้นหมดแล้ว
สูตรตอนที่ใช้นั้นสูตรในการใช้อย่างไรครับอาจารย์ครับ
ก็ราดลงดิน2ชุดต่อน้ำ 1,000 ลิตร พ่นขึ้นใบก็ตามอัตราส่วน ลงดินประมาณสัก2ครั้ง แล้วก็ขึ้นใบก็ตามอาการเลยตามระยะเวลาที่พ่นทุกครั้ง
ห่างกันเท่าไหร่
ประมาณ10วันมั่ง15วันแล้วแต่อันนี้คือมันไม่ค่อยตายตัวกับสำหรับการพ่นยาเนาะ
พี่ได้ปฏิบัติอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
เป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ครับ
โอ้ก็ใช้ตั้งแต่เริ่มใช้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะค่ะ
ปีที่แล้ว
ใช่
สิ่งแรกที่เราเห็นการเปลี่ยนแปลงคืออะไรครับ
ใบค่ะใบจะเขียวเข้มเป็นมัน แล้วก็ใบ หนา
เสริมนิดนึงสิ่งที่เขาตอบรับกลับมาบอกว่าแต่ก่อนจะเป็นโรคราใบติด
ใช่ใช่ใช่
บ่อยมากและเยอะมาก
เยอะมาก
พอเขาใช้คู่หูเนี่ย โรคราใบติดมันหายไปเนี่ยที่จะเห็นดูใบสะพรั่งโดยที่ว่าไม่มีในเรื่องของราใบติดแต่ก่อนเขาบอกเป็นมาก
พอหลังจากใช้ไปเนี่ยในปีนั้นผลผลิตเราเป็นยังไงครับ
พอต้นมันฟื้น
ครับ
ใบ มันแข็งแรงมันก็สามารถที่จะเลี้ยงลูกได้เยอะ
เมื่อก่อนไอ้ต้น8 ปีเนี่ย มันให้ผลผลิตเรายังไงครับ
ก็ประมาณ เท่าไหร่
อาจารย์ต้องทั้งแปลงเขา
<laughs> ไม่เคย
เอาทั้งแปลงเลย
บอกว่าปีที่แล้ว
8 ปีกับ15 ปีในทั้งแปลงนี้เท่าไหร่ครับ
ก่อนใช้
60 ตัน
ก่อนใช้นะฮะ
ใช่ เพราะว่ามันแบบเหมือนทุเรียนมันได้ผลทั้งแปลง
ตอนนั้นคือความสมบูรณ์มันเยอะ
ใช่ ใช่ใช่
ตอนนั้นสมบูรณ์ยังมี
ใช่ใช่
ใช่ใช่เขายังสมบูรณ์อยู่
ใช่
ครับ
พอหลังจากใช้คู่หูแล้วเนี่ยครับ
อืม
ได้อะไร
ก็เพิ่มขึ้นมา 10 ตันค่ะ
อีก10 ตัน
จ้ะ
เป็น70 ตัน
ใช่
ก็หมายความว่าหลังเราใช้ไปปีหนึ่ง ผลผลิตของเราเพิ่มมา
ใช่
ทั้ง2แปลงคือ8 ปีกับ15 ปีนะครับ
ใช่ใช่ปีเดียว
ตอนนี้หลังจากเก็บผลผลิตไปแล้ว
อืม
อาจารย์ศักดิ์ลงค์ได้แนะนำเขาให้ใช้อย่างไรครับ
ก็แนะนำ
ในการบำรุงต้นต่อไป
ก็คือพ่นลงดินแต่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นชาวสวนอยู่แล้ว เขาก็พ่นล้างใบพ่นลงดิน เนี่ยมันก็โครงสร้างของต้นมันก็ดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆ นะจากแต่ก่อนเนี่ยที่เขาได้ผลผลิตตอนนั้นคือ ถ้าพูดตามภาษาชาวสวนอ่ะ ต้นไม้กำลังสมบูรณ์กำลังได้น้ำหนักแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยถ้าเขาไม่เจอคู่หูเนี่ย
อืม
ต้นไม้อ่ะและผลผลิตมันจะเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลงบางแปลงของเขาเนี่ยโทรมแบบชนิดว่าไม่น่าจะฟื้นใบเหลืองต้นมีเป็นแผลเน่าคอดิน ปัญหาสารพัดครับทุเรียนสุดท้ายแล้วเขามาเจอตัวนี้ ก็ฟื้นมาจนเกือบหมดครับ ไอ้ที่ไม่ฟื้นเนี่ยก็ที่โค่นๆไปคือ
คือโคม่า
ลมครับ
อ๋อลง
ลงครับ
ป๋าลมมาเหมาไปครับ
ผมได้ข่าวกระเซ็นกระสายมาว่า
อืม อืม
ทุเรียนของเราเนี่ยมีเรียกว่าเสียหายไป1 ใน 3แล้วมันยังไงครับถึงบอกว่าบางทีบอกยังมีผลผลิต เท่ากับมันเหมือน4เต็ม4 ส่วนเต็มมันยังไงครับ
ใช่ ใช่ ค่ะก็ก่อนที่จะใช้ตัวเนี้ย ทุเรียนแปลงนั้นอ่ะจะได้ประมาณ30 ตันเต็มที่เลยไม่เคยได้เยอะเพราะว่ามันเป็นทุเรียนที่ปลูกถี่
แปลงนั้นคือแปลงอยู่ที่ไหนครับ
มันก็จะไม่ อยู่มาบชะโอนค่ะ
มาบชะโอนนะครับ
ค่ะแล้วมันจะไม่เป็นทรงพุ่มอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นทุเรียนที่ปลูกถี่มันก็จะมีแค่บนยอดบนยอดแค่นั้นนะคะอยากรู้จักตัวนี้มาก็ใช้มาตั้งแต่บำรุงต้นมาจนใบดีอะไรดีทุกอย่างแล้วก็โดกออกปกติไม่เคยดกปีที่แล้วดกมากแล้วปีที่แล้วขนาดโดนลมไปตีไปประมาณ10 กว่าตันทุเรียนที่ ขายได้ยังได้น้ำหนัก30 กว่าตันเท่าปีที่ผ่านๆมาค่ะ
ก็คือเต็มอัตราส่วนเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
แล้วปีนี้ลองถามเขาดิความประทับใจเขาเนี่ยทุเรียนเขาไม่เคยออกดอกก่อนเลย
เอาละครับ
อืมใช่
นี่คือประเด็นอันแรกเลยว่าคู่หูมหัศจรรย์
อืม
ไปมีส่วนช่วยอย่างไรต่อจากที่เราได้กำไรมาแล้วถูกไหมครับ
อืม ใช่
ที่จะเปิดตาดอกผมขอถามนิดนึงครับ
อืม คือด้วยความที่เราใช้มาตลอดตั้งแต่เริ่มรู้จักใช้ก็คือใช้มาตลอดต้นก็สมบูรณ์ใบก็สมบูรณ์ถึงเวลาพอมันได้ระยะมันก็ออกดอก ขึ้นมาเลย โดยใช้อัตราส่วนที่อาจารย์เขาบอกคือพ่นทางใบ2 ชุดต่อน้ำ1,000 ลิตร ค่ะ
พ่นทางใบ2 ชุดต่อน้ำ1,000 ลิตร
ใช่ค่ะ
และถ้าเราจะเปิดตาดอกล่ะครับ
ก็1 ชุดพ่นท้องกิ่ง ค่ะเปิดตาดอก
อาจารย์ครับ
ต่อน้ำ1,000 ลิตร
อาจารย์เหมือนจะสวนกระแสยังไงไม่ทราบนะครับ ผมอยากจะทราบเทคนิคอันนี้ครับอาจารย์ครับ
<laughs> จริงๆแล้ว จริงๆแล้วคือ หลักของการทำเกษตรนะครับมันมีเทคนิคอยู่ในตัว ถามว่าทำไมถึง ให้พ่น2ชุดพ่นที่ใบครับ เพราะใบเขากินเต็มที่ มันเกินอัตราส่วนเขาก็จะเกิดความเครียดครับ ครับต้นไม้ถ้าเกิดความเครียดพอเกิดความเครียดปุ๊บเนี่ยเราก็พยายามที่จะไปผ่อนคลายในใต้ท้องกิ่งในต้นอะไร จังหวะกูจะออกได้ต้องออกละ ถ้าไม่ออกเดี๋ยวตายเนี่ยจริงผมบอกได้เลยว่าคู่หูเนี่ยทั้งสองอย่างเนี่ย
อ๋อ ครับ
เป็นของที่ ดีมากสำหรับชาวเกษตร ดีมากสำหรับชาวสวนแต่เราต้องรู้จักการใช้ เวลาจังหวะโอกาสมันก็จะมาหาเราเองครับก่อนที่เราจะสะสมหรือว่าก่อนที่เราจะเปิดตาดอกเนี่ยต้องต้นไม้ต้องสมบูรณ์ครับพอสมบูรณ์ปุ๊บอย่างที่ผมบอกตะเกียพักเดียวออกครับ
อืม อืม
ถ้าไม่ตบหลังไม่ออกครับ
อืมอาจารย์ครับมีเทคนิคอะไรที่บอกกับ คุณเออีกครับผม
ก็จริงๆคือ หลักการใช้เนาะ ช่วงที่หลังจากฝนเริ่มจะแล้งเนี่ย เราก็พยายามอยากจะให้บำรุงต้นให้สมบูรณ์ พ่นใบสมบูรณ์ต้นสมบูรณ์รากสมบูรณ์เนี่ย เสร็จแล้วพอฝนแล้ง เราคิดว่าฝนแล้งประมาณอาทิตย์ละ10 วันเนี่ยให้พ่นใบเลย เราทำยังไงถึงว่าจะให้ใบ ของเขาเนี่ยยอดของเขาเนี่ยกระทบความเครียด
อืม
พอกระทบความเครียดปุ๊บเนี่ยกระตุ้นแค่2 ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็ออกแล้ว เพราะว่าการใช้คู่หูเนี่ย
ครับ
จริงๆไม่ต้องทำสารก็ออกโดยเฉพาะ คนที่ทำสวนเนี่ยมักจะมีความเชื่อว่าพ่นสาร แล้วจึงจะออกเร็วถึงจะแล้วจะออกดี เมื่อก่อนผมก็เคยคิดอย่างนั้นครับ
อืม
แต่ทุกวันนี้ความคิดเหล่านี้มันถูกเปลี่ยนแปลงไปโดย คู่หูมหัศจรรย์
ในสายตาของอาจารย์ที่มองสวนในขนาดเนี้ยในการที่เขากำลังออกดอกนี่เขาเรียกว่าออกดอกแบบไหนครับอาจารย์ครับระยะไหนครับ
รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่2ครับ
นะครับ
เป็นรุ่นที่2
อย่างนี้เขาเรียกระยะอะไรครับอาจารย์ครับรุ่น
อันนี้คือรุ่นเริ่มจะเขามะเขือพวงเล็กครับ
มะเขือพวง
อือฮึ
ตัวเราเองเนี่ยเป็นผู้ที่ค้นเจอเนี่ยนะครับคู่มหัศจรรย์เนี่ย เรา ได้เห็นดอกผลของเราดอกของเราแล้วเนี่ย ในการที่เราใช้ตามสูตรเนี่ย ถือว่าเรามีความมั่นใจขนาดไหนครับ
อืม 80% เลยค่ะ
80%
ค่ะ
คิดว่า
อืม
เราจะเอาไว้ยังไงครับในการที่จะดูแลต่อไป
ต้นนี้ก็น่าจะประมาณ
50 ขวบ
50 กว่า 60 ประมาณเนี้ยค่ะ
50-60 ลูกต่อต้นนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ผมขอย้อนกลับไปนิดเดียวนะครับเรื่องของการ ที่ทำการเกษตร เมื่อก่อนเนี้ยที่ดูแลสวนทุเรียนของเราเนี่ย
ค่ะ
ก่อนที่จะเจอคู่หูมหัศจรรย์นี่นะฮะ
ค่ะ
เราใช้ต้นทุนในการใช้ปุ๋ยเคมีสารเคมีต่างๆมันเป็นยังไงครับ
อืม ค่ะ สมัยก่อนเปิดตาดอกนี่โอ้ใช้ยาทิ้ง5-6 ตัวค่ะแต่พอเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ก็คือตัวเดียวแล้วก็บวกกับ ดูสภาพใบถ้ารัดใบอ่อนมีเพี้ยมีอะไรเราก็ใส่ยาฆ่าแมลงอย่างยาลาเราก็ไม่ต้อง แต่ถ้าเกิด ใช้เคมีนั่นก็คือต้องใส่ทุกรอบ
ต้นทุนเนี่ยมันจะถูกกว่ากันประมาณ3 เหลือ 1เคยใช้300ก็เหลือ100เดียว
ร้อยเดียว
ครับ
3,000 ก็เหลือ1,000เดียว
ใช่ 3,000ก็เลย
30,000 ก็เหลือ10,000เดียว
ใช่
300,000ก็เหลือแสนเดียว
ใช่
โอ้โหท่านที่เคารพครับตรงนี้เรียกได้ว่าท่านเปรียบเทียบอย่างนี้เข้าใจง่าย เมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องของ ต้นไม้ที่มันโทรม
ใช่
เจียนอยู่เจียนไปใกล้ฌาปนกิจแล้วเนี่ย
<laughs>
เห็นว่ามี2ต้น
ใช่สองสามสามต้นตรงนี้ต้น
มันอย่างไรครับ 3 ต้นนะครับ
คือมันเหลืองใบมันนั่นแล้ว ทีนี้ก็เลยว่าเอ๊ะลองเอามาราดโคนดู
ใช้คู่หู
ใช่ใช่คุณ
อัตราส่วนเท่าไหร่ครับ
สองชุดสองชุดต่อน้ำ1,000
ใช่
ลิตร
2ชุด
<laughs>
สูตรนี้
ใช่ค่ะใช่แล้วก็ราดโคน
2ชุดน้ำ 1,000 ลิตร ครับ
ราดตามโคน ว่าระหว่างพุ่ม
ห่างกันเท่าไหร่ครับ
ก็ห่างกันประมาณเดือนหนึ่งใช่แล้วมันก็เริ่มมีรัดขึ้นมารัดขึ้นมา <laughs> ใช่ จากที่ตอนแรกมันไม่รัดเลย <laughs> มันเหมือน
เจียนไปเจียนไปไม่เจียนอยู่เลยนะครับ
ใช่
อ๋ออย่างนั้นวันนี้ผมอยากให้อาจารย์ศักดิ์ณรงค์นะครับ แล้วก็คราวเจี๊ยบนะครับและพี่อัญชลีได้พูดสั้นๆคนละ1ประโยคครับต่อคู่หูมหัศจรรย์ครับเรียนเชิญครับ
พูดทั้งสองเรื่องรวมกันนิดนึงนะฮะจริงๆการที่จะใช้อะแต่ก่อนผมก็ใช้คู่หูเนี่ยเพียงอย่างเดียว ในการฟื้นฟูต้น หลังจากที่ผมมาใช้หญิงเกษตร ปรากฏว่าหญิงเกษตรเนี่ยมันปรับโครงสร้างของดินได้ดีมากครับปรับในเรื่องของความเป็นกรดเป็นด่างมันมีจุลินทรีย์อยู่ในหญิงเกษตรเนี่ยอยู่หลายตัวดินจากที่เน่าเน่าเหม็นเหม็นเนี่ยมันทำให้ดินเนี่ย คลายจากความเน่าเหม็นตรงนั้นได้จนกระทั่งสภาพต้นสภาพรากเขาเกิดความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาเนี่ยถ้าทุกคนที่ใช้ ก็ไม่ควรประหยัดครับ ถ้าเราคิดแต่ประหยัดก็ควรให้ประหยัด ใช้ครั้งเว้นครั้งได้แต่ไม่ควรใช้ครึ่งหนึ่งบ้างค่อนบ้างอะไรบ้างเสร็จแล้วเนี่ยมันเหมือนการที่ว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวเนี่ยเขาให้กินพาราทีละ2 เม็ดคุณกินทีละเม็ดเนี่ย มันก็ไม่ได้ประโยชน์แทนที่จะหายเลยทีเดียวมันก็ไม่หาย
เขาเจี๊ยบครับในฐานะผู้ที่แนะนำผลิตภัณฑ์ครับ
ก็ยังยืนยันกับ สิ่งที่เราเคยแนะนำกับเกษตรกรนะคะว่าการใช้คู่หูนะคะ เพียงแค่ชุดนี้ชุดเดียวเนี่ยค่ะ มันสามารถทำได้ทุกอย่างก็คือทั้งฟื้นต้นดูแลต้นป่วยทำใบดึงดอกบำรุงจนเก็บผลผลิต เพียงแต่ว่าขอให้ใช้ตามคำแนะนำหรือว่ารู้จัก การใช้ มันก็จะทำให้ได้ผล 100%
ในฐานะเจ้าของสวนครับพี่อัญชลีครับ
ค่ะ
ก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของการใช้คู่หู มี ความเปลี่ยนแปลงเยอะอะค่ะ
เปลี่ยนแปลงไปในทางที่เรียกว่า
ดีขึ้นค่ะต้นทุเรียนเราแลดูแข็งแรงสมบูรณ์
โอ้โห
ค่ะ
ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของเจ๊เอเหมือนกันนะคะ
ยังไงครับ
ในช่วงแรกมาไม่ค่อยจะพูด <laughs> ก็คือในตอนนี้ก็คือสามารถพูดแล้วก็สามารถให้ถ่ายนู่นถ่ายนี่ได้ แล้วก็ present นำเสนอว่าใช้อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบ รู้สึกภูมิใจนำเสนอมาก
ดู
โอ้โห
ใบครับ
ค่ะ
ครับนี่
ครั้งก่อนที่มาก่อนที่จะใช้เนี่ย
คือใบจะสะอาดมาก
ใบ ใต้ท้องใบเขาเนี่ยจะราสนิมเต็มเลย
อ๋อ
แต่ตอนนี้ปีนี้สะอาดมาก
เนี่ยก็ให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นนะครับว่า พี่เอ๋นั้น เมื่อเห็นความจริงที่ปรากฏความมหัศจรรย์ที่ปรากฏแล้วเธอก็ได้เกิดกุศลทาน นำสิ่งเหล่านี้ไปบอกกับทุกท่านว่าเมื่อเปลี่ยนแปลงวิธีคิดวิธีทำที่ถูกต้องโดยใช้คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตร ท่านก็สามารถเปลี่ยนชีวิตที่จากเป็นคนที่อมทุกข์อมโศกก็อยากทำกุศลทานบอกกล่าวไปกับคนทั้งประเทศทั้งโลกใบนี้ว่าการเกษตรโดยเฉพาะทุเรียนนั้นมีทางออกที่ดีวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ ได้เดินทางมาและมาเห็นด้วยตาตัวเองพร้อมกับท่านทั้งหลาย วันนี้ผมจะมาตรวจสอบมาดูผลของการทำงานคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรในทุกๆสวนที่ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยบอกต่อครับวันนี้ผมทั้งสี่ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้า
แผนหญิงเกษตร
หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยใช้หมดนี่